สวัสดีครับผม ที ซี Channel นะครับ วันนี้เขามีมุงอะไรกันอยู่ที่สวนยาง แสดงความยินดีอะไรกันเนาะ
เดี๋ยว
ไม่ได้ถึงแปดนาทีบอก
มันหน้าหนาวมันจะปากแห้งแล้ว
ยังไม่ถึงแปดนาที
ค้างไว้ก่อน
โอ้
อย่าเพิ่งอย่า
อือ
อ่า
เพิ่งหุบ
ได้รับพิน
ดีใจ
อืม
เออ
อ่าก็ดีดีใจกับเสืออ่าดีใจกับเสือเนาะ
ค้างไว้ก่อนอย่าเพิ่งหุบ โอ้โห
ดีใจด้วยนะคร
ครับ
อ๋อย่าอาชิเอา
ับได้พินแล้ว
ช่องที่สองนะฮะเสือพามานะฮะก็ถือว่าเร็วนะฮะ
พินมาให้เนาะ
จ้า
หนึ่งเดือนเปิดสร้างรายได้นะฮะแล้วก็ได้พินแล้วนะฮะ
ครับเร็วเร็ว
อ่าเร็วเร็วมากเร็ว
อืม
ครับเร็วมากเลยนะฮะ
มาก
แล้วคุณจะทำยังไงครับเนี่ยสองช่องเนี่ย
ช่องไหนเนี่ยช่องเสือพา ช่องเสือพามาเหรอ
ฮะ ผมก็รับทรัพย์สองช่องไงครับต่อไป
ต้องเสือพาม
อืม
น่า
โอ้โห ต่อไปนี้จะเป็นเสียเสือแล้ว
อ่าใช่
ต่อไปผมก็จะเปิดช่องไปเรื่อยๆนะฮะเสือพารวยเสือพาหลับเสือพาหลง
นะ โอ้โห
นะไปเรื่อยๆนะ แต่ทางนี้ทางนั้นก็ต้องหาเรียกอะไรนะคู่ใจมาช่วยดูแลช่องนะครับ
อ่ายังไม่เข็ด่ยังอีกยัง
ใช ยังยัง
ประเด็น
ประเด็นยังไม่จบ
ยังหาอยู่ยังหาอยู่
ยัง
ยังไม่เจอบ่
ยัง
ยังไม่เจอนะครับ
ไม่ ยังไม่จำอีก
ยังไม่จำ
ยังไม่จำ
ยังไม่จำอีก
ยังไม่หลาบใช่ไหมภาษาอีสาน
ยังไม่เข็ดไม่หลับ
ยังบ่ลาบยังบ่ลาบ
ยังที่เอาอีก
ยังไม่หลับเลย
ยังบ่
อยู่
อัก
จือ
รอบนี้นะฮะ
ครับ
ก็
โอ้ยลืมเปิดไมค์
ดีใจด้วยนะครับ
ช่องที่สองเสือพามานะฮะได้พินแล้วนะฮะ
โสดนะฮะเอฟ ซีครับ
ก็ต้องขอบคุณเอฟ
ช่องที่สอง
ซี ลุงพลป้าแตนจาก ทั่วประเทศทั่วโลกแล้วก็ที่ติดตามเราผ่านเพื่อนๆทุกช่องเนาะนะฮะคือโดยลำพังเราอ่ะมันมันไม่มีทางที่มันจะสำเร็จด้วยตัวเราเองอันนี้เราต้องยอมรับว่าเรามาอยู่ตรงนี้นะมีช่อง YouTube มีรายได้มีเงินเดือนมีอาชีพเลี้ยงตัวก็ต้องมาจาก เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนทั้งนั้นเลยเนาะนะฮะ
ใช่ครับ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับฝากติดตามเสือพามานะฮะ จบคลิปแล้วบ๊ายบายไปแล้ว
จ้า
เอ้ายังไม่ถึงครับ
เอายังเพิ่งได้นาทีเดียว
ถึงแล้วนะ
ยังครับ
เองอย่าเพิ่งไป
เดี๋ยวจะไปเปิดเดี๋ยวจะไปป้อนพิน
อ่า
เดี๋ยวจะไปป้อนพิน
นะฮะเดี๋ยวดีใจกับพี่เสือด้วยนะฮะที่ได้รหัสพิน
โชว์เลย
กับอีกหนึ่งช่อง
ไม่ได้
ไม่ได้
เป็น
นะครับ
ฉีกโชว์ไม่ได้
ความลับเป็นความลับ
มันเป็นความลับ
เอ้า
ใช่นะครับ
อ่ะเดี๋ยวแจ้งข่าว
โอเคขออนุญาต
บ่ายวันนี้เราจะไปงมปลากันต่อนะครับผม
อ่าโอเค
อ่าเมื่อวานนี้ได้ไหมได้เยอะ
ปลาทอง
เราต้องไปหาปลาต่อนะครับเพราะว่า
ไหมพวกปลา ได้เยอะไหมเมื่อวาน
น่าจะเหลือเยอะเมื่อวานได้ประมาณยี่สิบตัว
ได้ยี่สิบตัวค่ะ ป้าถูกปลา
โอ้
ปลาข้ออีกนะปลา
คอน
ครับ
ข้ออีกสองสามตัว
ยี่สิบตัว
มันยังมีอีกหลายตัวที่มันมันมัน
อ่า
มุดในดินอยู่
มันซ่อนอยู่ในดินตอนที่เราเดินอ่ะ
อ่า อ่าอ่า
เออนั่นแหละ
ว่าตอนตอนนี้น่าจะเริ่มจะหายไปหมดแล้วเพราะว่า
ใช่ มันปลาคอน อ่า
นก
นิกกี้
ปลาคอน
ไอ้นกปากยาวๆน่ะ
นก นกกระยางกิน
อ๋อเหรอ
มาเฝ้าเต็มเลย
ปลามา
จริงเหรอ
เออมันเฝ้า
เออ
อ๋
กิน
อ๋อมันแม่นนกกินหมดแล้วบ่เสือเอ้ย
อ
เออยานอยู่ไอ้นกปากยาวๆนะ
ปาด
พูดแล้วก็จะ
นกปากห่างอ่ะ
ไปดูเลยเหรอฮะ
อ้าว
ไปดูเลย
ย่าหนิงรีบนะย่าหนิงรีบ
ย่ามาปุ๊บย่าไปเลย
โอ้ย
อ้าว
ไปเสียแล้ว
ไปเสียแล้ว
อ้าวสองคนไปเสีย
โอ้โห
ไป
แล้ว
ไป
แล้วครับ
เอฟซี
แล้วครับ
เอามา
ย่าหนิงย่าชิ
ย่าหนิงกับย่าอาชิไปแล้วนะครับ
โอ้โห
ย่า จะไปรีบเอานั่นเอาปลา
นี่เราต้องตามครับ
เออรีบไปดูปลาเพิ่นบอกว่าเดี๋ยวนกจะปากเหี่ยวจะมาเอาไปกินหมด
คือตอนนี้เจ้าของ
โอ้เดี๋ยวตอนเย็นก็ไปจับกุ้งด้วย
เจ้าของโทรศัพท์เขายังไม่มาเอาโทรศัพท์เขาอีกยังอีกนี่ปวดแขนจะแย่อยู่แล้วยังอีกยังเออระเหยลอยชายอีก
เราจะไปป้อนพินแล้ว
เออเอา
ป่ะ
ดีใจด้วยนะคะ
โอ้ยปวดแขน
เราก็รอเหมือนกัน
นะ
ฮะอะไรนะพี่หนูนาว่าไงนะ
ช่องพี่หนูนาก็รอพินอยู่
อ่ะพี่หนูนายังไม่ได้พินเหรอ
ยังไม่ครบสิบเหรียญ
ยังพี่หนูนา ยังไม่ถึงสิบเหรียญเลย
จริงเหรอฮะ
ช่วยพี่หนูนาเก็บเหรียญด้วยนะคะเพิ่งได้หกเหรียญเอง
โอ้ เอฟซี ช่องเสือพาไปเสือพามานะฮะฝากด้วยนะฮะ
เอาทำ ทำเหรียญหล่นหน่อยเหรียญห้าบาทสิบบาททำหล่นหน่อยเขาจะได้เก็บ
ฝากกระโดดไปกดติดตามช่องหนูนาพาไปดูหน่อยนะครับ
คนละเหรียญนะเอฟ
ขอบคุณค่ะ
ซี
โอ้ทำช่องเกือบปีแล้วเนี่ย
เออ
ค่ะจะกุมภานี่ก็ปีโอ้ยปีกว่าแล้ว
ฮะจริงเหรอ
พี่ทำมาปีกว่าแล้วทำมาก่อนที่จะ
มาเดือนอะไร
มาที่นี่กุมภาแต่ว่ามาที่นี่มักปลายมกรา
ปลายมกรา
ค่ะ แต่ว่าก่อนหน้านั้นพี่ทำช่องไว้ก่อนแล้ว
อ๋อ
เป็นประมาณปีกว่าแล้วแหละจะสอง้ปีแล้ว
โอ โอ้ฝากติดตามช่องหนูนาพาไปดูใช่ไหมครับ
ค่ะสองปีแล้วนะคะ ที่ทำช่องมาค่ะ
สองปี
ครับยังไม่ได้พิน
ทำ YouTube สองปี
จ้ายังไม่ได้พินเลย
เสือพามาหนึ่งเดือน
ยังไม่ได้พิน
จ้า
เสือพามาหนึ่งเดือนกับหนึ่งปีสองปี
ปล่อย ปล่อยให้โตตามธรรมชาติไม่ได้ไม่ได้เร่ง
ของพี่หนูนาบุฟเฟ่มาก
บุฟเฟ่มาก
เหมาเหมาหมดปีบ่แล้วจังเทือ
เออ
โอ
บุฟเฟ่ไป้
ยปัดโทษพี่น้อง
ฝากติดตามช่องหนูนาพาไปดูด้วยนะคะ
อ่ะฝากหน่อยนะเอฟซี
ฝากฝากด้วยนะ
อ่า
ดันหน่อยช่องเล็ก
ฮะฝากด้วยนะฮะ
ฝากดันหน่อยเด้อค่ะ
ช่องน้อยเนาะ
ช่องหนู
นะครับโอ้
พี่หนูนา
นาพาไปดู
ยปะไตโตตั้ง
มาอยู่นี่ตั้ง
นะฮะ
สองปีพี่เสือ
มกรานะคะ
หนึ่งเดือน
ยังไม่ได้เงินพอบาทอยู่
หนึ่งปีแล้ว พี่หนูนามาอยู่นี่มกราตอนที่มามีคนติดตามสองร้อยห้าสิบหกคน
อืม
อืม
แล้วหนูนาพาไป
ค่ะ
สองปียังน้อยนะ
ดูอะไรพี่ต่อพาไปดูอะไร
พาไปดูบ้านกกอกพาไปดูบ้านลุงพล
ของผมนี่สามปีนะ
พี่ต่อนี่นะ
บ้านลุงพลนะ
สามปี
เจ็บตาเหรอคะพี่แดง
อ๋อเปิดช่องก่อนมาอยู่ที่กกอก
ทำทิ้ง เออทำทิ้งไว้เล่นๆไง
จ้ะ
อ๋อ
ไม่ไม่รู้ว่าทำรายได้ได้ไง
ค่ะ
ก็ทำเล่นๆไปงั้นน่ะ
อ๋อ ครับ
อ๋อ
แต่มาเปิดสร้างรายได้ที่นี่
พอรู้ พอรู้ว่าทำรายได้ได้ก็เลย เร่งทำเลยทีนี้
ตอนนี้มีรายได้เยอะหรือยัง
อืม
ตอนนี้ยังไม่มีค่ะ
อ้าว
ปีที่สามถึงมาเร่ง
นะ
ค่ะยัง
ถึง
อ๋อปีที่
ไม่มีสัก
มาทำ
สามอ๋อ
บาทเลยพี่แดง
อ้าว
พี่ต่อก็ถือว่านานน้องปีที่สามกว่าจะได้นะ
ค่ะหนู หนูทำไว้ปีกว่าแล้วช่องหนู
ทำให้ปีกว่าเนาะ
ค่ะ
อืม
อ๋อ
ช่องเดิมชื่อช่องหนูนามาลองนี่กัน
มาลองนี่กัน
ฮะอะไรนะ
หนูนามาลองนี่กัน
มาลองนี่การ
มาลองอะไรอ่ะ
ค่ะ
คืออะไรอ่ะ
มาลองหนี้กัน
ก็ พี่ชอบทดลองอ่ะ พี่ชอบ
เนาะ
เอามาลองนี่
ชอบ
adventure
กัน
อ๋อ
อ๋อ
เออมาลองนี่กัน ชอบทำโน่นทำนี่เมื่อก่อนน่ะ ชอบไปโน่นไปนี่ไปสไตล์ลุยๆ
อ๋อเป็นนักวิทยาศาสตร์หรือยังไงครับ
จ้า
อ๋อ
ชอบ
นัก
ครับผม
ทดลอง
วิทยาศาสตร์ทดลอง
ค่ะ แล้วทีนี้พอมาอยู่นี่มันก็จะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะเราก็เลยเปลี่ยนเป็นหนูนาหนูนา
แล้วพอมาอยู่นี่ อ่าอ่า อ๋อ
อ๋อ
แล้วก็เขาก็บอกว่าใช้เหมือนแอบแฝงกับอีกช่องหนึ่ง
อ๋อใกล้เคียงเกิน
อ๋อ
ใกล้เคียงเกินไปก็มาพาไปดู
ไป อ๋อก็กลายมาเป็นหนูนาพาไปดู
ค่ะ
อ๋อนาพา
โอเคครับ
ค่ะ
ไปดู
ฝากด้วยเนาะ
ค่ะ
อ๋อ
นะฮะ
ค่ะ
ต้อง
อืมนะ
ค่ะขอบคุณ
ต้อง
โอเคนะ
ค่ะ
ต้องไปดูด้วยนะไปดูว่าเขา
ครับผม
ไปดู
ทำอะไร
ไปดูอย่างเดียวอาจจะไม่ช่วยเขาใช่ไหม
นะ นะเออต้องไปดูด้วยต้องไปดูในช่องเขาด้วยนะ <coughs> ใช่ไหม
โอ้ยสะใจมากเลย
ต้องไปดูในช่องเขาด้วย
ไปดูอย่างเดียวไม่ได้ช่วยใครเลย
เออโอ้โห
อ่า โอเคนะครับสำหรับ
ดูอย่างเดียว
เอาฝากเลยนะคะเด้อเก็บเหรียญซอยนะจ้า
คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ
ขอบพระคุณหลายๆด้วยค่ะพี่น้อง <laughs> เล็บแข็ง
ที ซี Channel ด้วยนะครับขอบคุณครับ